นิ้วแตะไว้ที่จุดกึ่งกลาง5 3 9ลด1ปัดขึ้นใช้นิ้วอ้วนนะกลับมาที่8ใหม่อ่ะเพิ่ม9เพิ่ม9หักเพื่อนออกก่อนฟึบและใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้นโอเคต่อไปเพิ่ม1เซต0ค่ะ
เป็น8
ถูกต้องครับ ต่อไปข้อที่3พร้อม1 3 7
หมายถึงดูจากลักษณะที่ง่ายคือ
เพิ่ม7ครับ มือซ้ายจับลูกคิดด้วยนะ ปัดขึ้นใช้นิ้วอ้วน9ใช้นิ้วอ้วนปัดขึ้นครับหักแล้วใช้นิ้วอ้วนโอเคเซต0ตอบ ถูกต้องครับต่อไป โอเคข้อที่4นะเริ่มพร้อมนิ้วแตะไว้ที่จุดกึ่งกลางก่อน เพิ่ม3เพิ่ม7 6หักเพื่อนใส่10ใช้นิ้วอะไรปัดขึ้นครับโอเคเพิ่ม6เพิ่ม5หักเพื่อนออกใส่10ปัดขึ้นใช้นิ้วอ้วนเซต0ตอบ ถูกต้องครับเขียนคำตอบเลย